สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับสองธันวาคมสองห้าหกหกครับแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับมารายงานข่าวให้พี่น้องชาวนาได้รับรู้รับทราบครับเงินช่วยค่าเกี่ยวข้าวชาวนาไร่ละพันนะครับวันนี้สองธันวาคมสองห้าหกหกธนาคารธกสได้โอนแล้วนะครับห้าจังหวัดนะครับมีจังหวัดอุบลราชธานีและอีกสี่จังหวัด พี่น้องที่ได้เงินแล้วนะครับที่เงินเข้าบัญชีแล้วนะครับใครมีบัตร เอ ที เอ็ม สามารถไปกดได้เลยนะครับกดได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ส่วนใครที่จะไปถอนเงินที่ธนาคารธกส อันนั้นต้องไปตามวันที่ธกสนัดหมายโดยธนาคารธกสจะมีการจัดวันให้ว่าหมู่บ้านของเราตำบลของเราเนี่ยจะได้ไปเบิกตอนเช้าวันที่เท่าไหร่ตอนบ่ายวันที่เท่าไหร่ธกสจะมีการจัดเรียงวันเอาไว้ต้องไปตามคิวตามกำหนดของธนาคารธกสนะครับสำหรับคนที่จะ ไปถอนเงินนะครับส่วนคนที่เงินเข้าแล้วถ้ามีบัตร เอ ที เอ็ม กดตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยกดวันไหนก็ได้นะครับ เอาละครับ ห้าจังหวัดที่โอนแล้ววันนี้สองธันวาคมมีจังหวัดใดบ้างไปดูกันครับ สองธันวาคมครับจังหวัดที่ได้รับการโอนเงินไร่ละพันไปแล้วก็มีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มีชาวนาได้เงิน ตามแผนการโอนของธกสเขาบอกว่าจะโอน แปดแสนสองหมื่น รายงบประมาณที่จะใช้โอน ให้พี่น้องเกษตรกรชาวนา เก้าพันสองร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทนะครับ อย่างไรก็ตามครับอย่างไรก็ตาม ในการโอนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ห้าวัน ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด พฤศจิกายนจนถึงสองธันวาคมจะมีชาวนาส่วนหนึ่งยังไม่ได้รับเงินนะครับ ชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงิน รอรับการโอนรอบต่อไปครับยังจะมีการโอนอีกครับ ส่วนแผนการโอนรอบต่อไปของธนาคารธกส ช่วงบ่ายวันนี้จะหาข้อมูลมาทำคลิปให้พี่น้องชาวนาดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เงินตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดจนถึงสองธันวา จะรอรับการโอนจากธกสอีกเมื่อไหร่ครับ รอชมในช่วงบ่ายครับ สวัสดีครับ